อย่างที่ว่าเทศกาลสงกรานต์ประชาชนก็กลับบ้านอุบัติเหตุก็มีด้วยสองสาเหตุเนี่ย คือขับรถด้วยความเร็วประมาทและก็เมาสุราส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือก็เป็นคนไทยก็เป็นคนต่างจังหวัดที่มาเที่ยวภูเก็ตมีประชาชนสัญจรช่วงสงกรานต์จะเพิ่มมากกว่าปกติทางฝ่ายผมกับผู้บริหารเทศบาลทั้งหมดก็คิดว่าเจ็ดวันอันตรายอย่างที่เขาพูดกันคุยกันเราก็มีมาตรการทางกระทู้นี่มีจุดใหญ่ๆที่เคยมีอุบัติเหตุ ก็สามที่คือที่ทางขึ้นเขาป่าตองตรงนั้นส่วนมากจะเป็นน้ำมันหกลื่นผู้ไม่ชำนาญทาง มันจะมีอุบัติเหตุเยอะตรงนั้นจะมีเต็นท์ ทางเทศบาลกระทู้คอยบริการอยู่ก็มีจะเตรียมไว้ก็มีปูนขาวมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม้หมอนสำหรับรองล้อเผื่อรถจะขึ้นไม่ไหวประมาณนั้นครับแล้วมีไอ้เจ้าหน้าที่ ปฐมพยาบาลขั้นต้นก็จะคอยอยู่ตรงนั้นและจะมีไฟ เตือนอันตรายมีกลวยต่างๆและจุดที่สองก็ควนยิ้มซานที่ทางเข้าเมืองเพราะตรงนั้นอุบัติเหตุก็เยอะเราจะมีเต็นท์และมีระบบไฟเตือนอยู่บริเวณนั้น ทั้งมีเต็นท์ขาขาเข้ามากระทู้ มีเจ้าหน้าที่ เข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือหน้าหมู่บ้านภูเก็ตวิลล่าตรงที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย สามจุดนี้เนี่ยที่เราเทศบาลเทศบาลกระทู้ก็เฝ้าระวัง สามจุดนี้จะพยายามไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ให้ได้ ก็มีรถพยาบาลอะไรเตรียม standby ไว้ช่วยเหลือตลอดเวลาเจ็ดวันอันตรายนะครับความตั้งใจเราจะให้อุบัติเหตุเป็นศูนย์เลยครับขอบอกให้ประชาชนที่มามาเที่ยวภูเก็ตนะครับดื่มด่ำกับเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ให้ระวัง เรื่อง เสพของมึนเมา แล้วก็ขับรถประมาท หมวกกันน็อก ป้องกันอะไร คาด belt อะไรก็ให้ เต็มที่ป้องกันตัวเอง และอยากจะให้ท่าน อย่าดื่มจนเมาลืมสติแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้โชคดีทุกคนครับ